ได้อยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบ ทุกยามเมื่อเธอหวั่นไหวไม่เคยจะไปไหนไกลเกินเอื้อมมือได้อยู่ในทุกวันเดิมๆ
อยากไปหาพี่บอยอ่ะของขาดมานานแล้ว มึงก็ไปหาพี่แกนสิ ยังไงพี่แกนก็รอมึงอยู่แล้ว
มาแล้วเหรอ ทำไมวันนี้ถึงคิดถึงพี่อ่ะ
ก็นี่ไง
ของแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้หรอก พี่อยากรู้จักพี่ขี้มันๆกว่านี้เยอะ
พี่คะมีเด็กเรียนอะไรในห้องน้ำ
จริงเหรอ
ใช่
อยู่ไหน
มานี่ ไปพบครูที่ห้องเดี๋ยวนี้ ไป ไป ไปเนี่ย ไป ไป ลุก ลุก
ในห้องน้ำมา ถ้าเธอไม่บอกฉันจะโทรหาผู้ปกครองนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ผู้ปกครองของน้องแจ่มไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณเป็นใครเหรอคะ
เรียนเชิญผู้ปกครองมาที่โรงเรียนด้วยนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันที่โรงเรียนค่ะ
โอเคค่ะ
เรียนเชิญมามีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีน้องมีปัญหานิดหน่อยอะค่ะ
ปัญหาเรื่องอะไรเหรอคะ
น้องไปมีอะไรกับรุ่นพี่อยู่หลังโรงเรียนค่ะ
โอเค ทราบแล้วค่ะ มานี่เดี๋ยวแม่พาไปตรวจ
คุณคะเชิญที่ห้องตรวจได้เลยค่ะ คุณแม่ออกไปก่อนนะคะ จะเริ่มตรวจแล้ว
ได้ค่ะ
คุณแม่คะ ผลตรวจออกมาแล้วว่าคุณเป็นเอดส์นะคะ
แล้วมีวิธีแก้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ทำใจนะคะ
ผลตรวจออกมาแล้วนะ หนูเป็นเอดส์นะ
ฮัลโหลพี่ ทำไมพี่เป็นเอดส์แล้วพี่ไม่บอกแจม
ทำไมพี่ต้องบอกแจมด้วยอ่ะ ถ้าพี่บอกพี่ก็ไม่ได้ยิน ไปแค่นี้นะ พี่ไม่อยากยุ่งกับแจมละ
แจ่มเป็นไรอ่ะ
กูเป็นเอดส์อ่ะ กูไปมีอะไรกับพี่พลอยโดยไม่ป้องกัน
เชี่ย มึงรู้ไหมว่าการที่เป็นเอดส์เนี่ยมันไม่มีทางรักษาแล้วกันถ้าเราจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเราจะต้องป้องกันตลอด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เราจะต้องป้องกันและมีถุงยางอนามัย แล้วคราวนี้ถ้าเกิดมันไม่ว่าจะยังไงมันก็มีเชื้อโรคแล้วคราวนี้มันก็ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรด้วย ไม่เป็นไรนะเพื่อน
ไม่เป็นไร เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ จะกี่แผล